ดัง
ดังดังดังดีดัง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 ดีดีดัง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 
แม่
บอกว่า พวกนี้มาไกล แต่ละคน
เวที
แต่ละคนติงต้องทั้งนั้นอ่ะ
อะไรดัง อะไรดังกว่าปืน อ๋อโอเค ซื้อได้ไหมมุกเนี้ย ซื้อว่าอย่าเล่นอีก
ให้เราขึ้นไปประกาศข้างบนไหม
ด้วยความที่หน้าเวทีมันเงียบนะคะ ก็เลยบอกแม่ๆว่า เพราะเมื่อกี้นี้หนูบอกว่ามันหน้าเวทีจะถ่ายหน้าเวทีแล้วมันเงียบใช่ไหมแม่เขาทำอะไรให้หนูรู้ไหมเขาร้องว่าดัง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  เพื่อให้หน้าเวทีมันดัง น่ารักจริงๆเลย ครูเกตไลฟ์สดแล้วใช่ไหมคะ
เกตไลฟ์สดชม
ครูเกตไลฟ์สดนิดนึงแล้วนะคะเก็บบรรยากาศหน้าเวทีนิดนึงนะคะมาถึงหน้าเวทีแล้วแม่ลินกำลัง เดินขายมาลัยเดี๋ยวจะขยับรถนะคะ เพราะว่าหนูจอดด้านหลังเวทีแม่ๆเขาแนะนำว่าอย่าจอดหลังเวที เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วเดี๋ยวอาจจะทุกคนต่างคนต่างออกรถอาจจะติดก็เลยเดี๋ยวจะไปขยับรถนะคะตอนนี้ถ่ายหน้าเวทีให้ดูนิดนึงค่ะวันนี้ค่าเก้าอี้ร่วมทำบุญกับวัด30 บาทค่ะ เวทีวันนี้ไม่มีหลังคานะคะ เป็นสอนสุพรรณโชว์ค่ะ วันนี้เล่นดนตรีสดนะคะ แม่ๆที่มาแล้ว
นี่ไงยาว
ปลาไม่ต้อง
ไม่เป็นไรนะปลากับแม่อานอยู่บนเวที
น้าปากับแม่อานไปอยู่หน้าเวทีแล้วนะคะ แม่ๆที่มากันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้แก๊ง
แก๊งเจ็บคอค่ะ
วันนี้แก๊งเจ็บคอใหญ่มากเลยนะคะ
มาครบค่ะวันนี้
ครบเลยใช่ไหมครบเลยใช่ไหมไหนขอดูหน่อยดิวันนี้แก๊งเจ็บคอมีใครบ้าง แม่อะไร
เป็นน้อยค่ะ
แม่น้อย
แม่ป้อมค่ะ แม่จิ๋มค่ะ แม่นิดค่ะ
แม่นิด
แม่ดวงพร แม่ดวงพรค่ะ
แม่ดวงพร
ดวงพร ดวงพรค่ะ แม่ทีแม่ต้นรักค่ะ
แม่แอ๋วค่ะ แม่หนูนาค่ะ
แม่เก๋แม่เก๋ค่ะ
แม่เก๋ค่ะ
พูดเลยแม่เก๋ค่ะ
แม่หนูนาค่ะ
แม่เก๋ค่ะ
แม่เก๋ค่ะ
วันนี้เราได้รู้จักแม่แม่แก๊งเจ็บคอนะคะ มีเท่านี้ใช่ไหมครบเลยใช่ไหม
มี10 คน
10 คนวันนี้10 คนครบเลยถ้าได้ดูนะจะได้เห็นชื่อแล้วเนาะแม่แม่เขาบอกชื่อตัวเองหนูก็เพิ่งรู้วันนี้แหละค่ะ <laughs> ว่าเขามีกันเยอะขนาดนี้นะคะสำหรับแก๊งเจ็บคอเพราะด้วยความที่เขามากันทีละคน
พอดีลูกถามหาเลยมา
ไม่มืดแล้ว ไม่เงียบแล้วนะคะเริ่มเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปขยับรถแล้วก็ไปทำบุญตรงนู้นนะคะ